คนไทยเฮ ร่วมเฉลิมฉลองในวาระที่ ยูเนสโกขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์ของไทยเป็นมรดกโลกด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทย มรดกโลกวัฒนธรรมของมนุษยชาตินายกรัฐมนตรีขอบคุณพร้อมเชิดชูเป็นประเพณีปีใหม่ไทยที่ถ่ายทอดมายาวนานพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ในที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ สิบแปด ที่เมืองคาเซเน่สาธารณรัฐบอตสวานาประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทย เป็นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติเรียบร้อยแล้ว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่องค์การ การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยโดยแสดงความขอบคุณในนามของรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทย ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่น ทั้งจากประเมินผล และคณะกรรมการที่ได้คัดเลือกให้สงกรานต์ในประเทศไทย อยู่ในรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ รวมไปถึงสำนักเลขาธิการสำหรับการทำงานอย่างหนักหน่วง ในช่วงที่ผ่านมา นายเศรษฐากล่าวว่าสงกรานต์ เป็นประเพณีในวันปีใหม่ไทย มีการเฉลิมฉลองในช่วงกลางเดือนเมษายนทั่วประเทศเป็นประเพณีที่ได้รับการฝึกฝน และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยคนไทยและชุมชนชาติพันธุ์ซึ่งเป็นประเพณีอันงดงามและมีความหมายสะท้อนถึงคุณค่าของความกตัญญูกตเวทีของไทยต่อบรรพบุรุษ ความเอื้ออาทรและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากิจกรรมในช่วงประเพณีสงกรานต์ทั้งหมดถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆของมรดกทางวัฒนธรรมโดยประเพณีสงกรานต์ที่เป็นที่รู้จักได้แก่บิณฑบาตสรงน้ำพระพุทธรูปรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสที่เคารพนับถือตลอดจนการแสดงละครพื้นบ้านและการแสดงที่เกี่ยวเนื่องกับตำนานสงกรานต์ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลยินดีที่จะส่งเสริมความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับสงกรานต์ร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศ โดยหวังว่าการหารือและทำความเข้าใจร่วมกัน จะนำไปสู่การบรรลุสันติภาพและความมั่นคงสำหรับทุกฝ่าย ซึ่งรัฐบาลยินดีต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมเทศกาลและสัมผัสประสบการณ์ของประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย พร้อมด้วยรอยยิ้มและการต้อนรับที่อบอุ่น สำหรับสงกรานต์ในประเทศไทยถือเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่สี่ของไทย โดยก่อนหน้านี้ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนให้โขนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นวดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโนราของภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมครั้งนี้มีประเทศต่างๆเสนอขึ้นทะเบียนรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สี่สิบห้า รายการ สำหรับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นหมวดหมู่ในวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ หมายถึงการปฏิบัติการแสดงออกความรู้ทักษะตลอดจนเครื่องมือวัตถุสิ่งประดิษฐ์และพื้นที่ทางวัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย ยังมีอีกหลายรายการพร้อมพิจารณาลงทะเบียนกับองค์การยูเนสโก